สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของช่องนายห้อยพาจวด มื้อนี้นายห้อยพาจวดมีภารกิจครับผม สีมาเก็บ ยอดผักขี้เหล็กไปต้มไปแกงครับ ก็เลยทายเอาบรรยากาศ ใต้สะพานบันเสียวเรียกว่าเขาเอิ้นว่าฝายบันเสียวครับนี่ นะครับ เพื่อ กักเก็บน้ำ นะครับลำน้ำดอกไม้ นี่ครับผม กักเก็บน้ำลำน้ำดอกไม้ไว้แต่เฮ็ดประปานะครับ บ้านเสียวตำบลหัวงัวกะใส่น้ำอันนี้ไปเฮ็ดประปาครับพี่น้องครับใส่น้ำดิบตรงนี้ครับ บ้าน ดอนขี้เหล็กนะครับบ้านคำม่วงทางงาม ก็ใส่น้ำจากลำน้ำดอกไม้นี่ครับผม ไป ผลิตน้ำประปา ส่งให้กับ นะครับมวลสมาชิก ในเขตเทศบาลตำบลของเพิ่น เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปนี่ครับตำนานเสียงซอยเสียงสม นะครับลำน้ำดอกไม้นี่ตำนานเสียงซอยเสียงสมมาต่อไก่ นะครับต่อไก่ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเพิ่น นะครับไปเรื่อยจนไปฮอด นี่ครับต่อไก่ลำลำน้ำดอกไม้นี่ครับ จนไปฮอด นะครับเมืองฟ้าแดดทรงยางไปพ่อนางฟ้าหยาด นางฟ้าหยาดนี่งามนะครับเป็นธิดานะครับ เป็นธิดาของเจ้าเมือง อ่า ฟ้าแดดทรงยางเนี่ยครับ นะครับเสียงซอยเสียงสมก็เลยมักนะครับผม ผมก็จำได้เท่านี้นะ <laughs> เดี๋ยวสิว่าพี่น้องไปเก็บไปเก็บผักขี้เหล็กบัดนี้ นี่ครับลำน้ำดอกไม้ นะครับโอ้มันติยาวขึ้นไปฮอดดงละแนงพุ่นนะครับเด้อ ต้นสายไปเหตุกับมาส่วนหนึ่งกับมาจากเขื่อนลำปาว นะครับมาจากเขื่อนลำปาวมาจากพูดละกะทั้งอำ ทั้งบ้านอ่าเอียงกับเฮิรน อ่าบ้าน บ้านเขาพะนอนไหมตำบลเขาพะนอนไหม มาจากพูดลำน้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆมารวมมารวมกันอยู่แถวแถวตำบลคลองขามตำบลดอนสมบูรณ์บางส่วนนะครับไหลร่วมกันมานี่นี่ครับนี่ แล้วก็มันนี่ก็ลงไปสู่ ลำน้ำพันนะครับไปสู่ลำน้ำพัน ลำน้ำพันกับน้ำเปล่านี่เป็นสายเดียวกันแต่ว่าคนละซื้อ นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับผมเอาเอาสำนีกันเดี๋ยวผมจะพาไป นะครับเก็บ บรรยากาศพร้อมกับเก็บ ยอดใบขี้เหล็กป่ะนี่ ใกล้จะฮอด ปลา ปลาขี้เหล็กละ เรือหาปลาของปลามง ประมงของ โอ้ลมแห้งครับคุณ ฝนตกเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าลมแห้งก่อน พอแล้วนี่ปลามัน นี่นี่ปลาผักขี้เหล็กเอ้ยพุ่นนะเห็นว่าต้นมัน ต้นครับต้นมันครับ โอ้ยต้นมัน เอาละครับ จับเอากระตาหน่อยหอยศอกไปเก็บผักขี้เหล็กมาเนี่ยเฮา เอากระตาหน่อยหอยศอกไปเก็บผักขี้เหล็ก นี่ นี่ยอดผักขี้เหล็กครับพี่น้องครับ นี่ นี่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  นี่ยอดผักขี้เหล็กนี่ นี่ เก็บเอา ใส่กระตา นี่นี่นี่ยอดผักขี้เหล็กมาเนี่ย เอาละ เก็บเล็กผสมหน่อย ครับเห็นไหม หาอยู่หากินนี่เขาเรียกอาหารป่า ครับ แกงผักขี้เหล็ก <laughs> เอ้า เหี้ยแล้วบัดนี้ ใช่ล่ะ นี่ครับ มาครับมา โอ้หลายเด้นี่ตัวนี้ พอแกงพอดีแล้วครับนี่ พอแกงเลยนี่ นี่ นี่ อ่ะ มา โอ้ยหลายเด้ครับนี่ ถือว่าเยอะเลยล่ะครับถือว่าเยอะเลย อ่ะพูดนะ นี่อาหารที่สูงกันนี่นะครับอยู่ปลายดอแดง พูดนะ เอาสำนิดกัน พอแล้ว โอ้ยบรรยากาศ คือยังงามแท้น้อเนาะครับ ลำนำดอกไม้เสียงธงเขาไข่เพื่อเอิ้นนี่ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับ นะครับยอดผักขี้เหล็กได้แล้วครับ เสียวไปต้ม แล้วก็แกงครับผม นี่ครับ เก็บเรียบร้อยแล้วก็เลยมาดังเบิงทิวทัศน์ นั่งชมวิวอยู่ นะครับฝ่ายบันเสียว นี่ครับ อู้นเมืองฟ้าแดดทรงยางออกจากนี่ไปประมาณจัก เจ็ดกิโล หันไปทางตรงก็ที่ประมาณเจ็ดกิโลนี่แหละ หันทางตรงไปนี่เด้ครับ แต่ว่ามันก็สิข้ามพู้นล่ะข้ามไปบ้านโคกคันจ่องหนองแต้หนองคูวังเดือนห้า พู้นล่ะครับจังไปเมืองฟ้าแดดทรงยาง ไปบ้านสว่างโนนศิลาเลิงไปบ้านบะก้อมขาวหลามนะครับมองสถานที่ตั้งพระธาตุยาคู นะครับตำนานหลักฟ้าแดดทรงยาง นะครับ ที่ผมบอกให้ฟังนั่นแหละครับ เสียงสอยเสียงสวมต่อไก่มาได้ครับต่อไก่มาลำน้ำน้ำนี่ นะครับ เสียงสอยเสียงสม ต่อไก่มาลำน้ำน้ำดอกไม้ครับ ไปเห็นธิดาฟ้าหยาดยุ่มผู้ละครับเมืองฟ้าแดดทรงยาง นะครับธิดาฟ้าหยาดนี่เป็น ธิดาของ นะครับพระเจ้านะครับ ฟ้าแดดนะครับผม บาดนี้เพิ่นก็เลยนะครับ ลูกสาวเพิ่นงามหลายเพิ่นก็เลยสร้างนะครับ สร้างเขาเรียกว่าสร้างตำหนักนะครับให้อยู่กลางน้ำจังซี่แหละครับ นะครับ ให้อยู่กลางน้ำจังซี่ บ่มีสะพานเข้าไปนะครับให้เอาเรือเข้าไปนะครับ เรือเข้าไปครับให้ให้ให้คนใส่เนี่ยนะครับขี่เรือไปส่งเขาส่งน้ำ นะครับขี่ออกมานะครับผม คือบ่ให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนและย่านผู้บ่าวไว้มากเพิ่นห่วงลูกสาวเพิ่นหลายเพิ่นงามหลายเสียงซอยเสียงสมไปต่อไก่ เห็น ปัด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  โอ้ยหยาดฟ้ามาดินมาแต่ทางใด โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม่ทวินใย ดีหลบลี้หนีเทวดาแล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์จึงนอนภาวะคิดว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำอ้างปากคอคิ้วคางตาหูแลดูเหมาะสม อกตึงตึงพายุให้ชายไม้ชม บัวตุ่มเก่งกึ่งนั้นมีไข่ครึ่งให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงใดจะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่า บุญ เข้ากันปัญญังครับพี่น้องครับ เมืองฟ้าแดดทรงยาง ฟ้าแดดทรงยางปงลางแล่นซ้อน คอยกล่อมน้องนอนอ่อนสาวผู้ไทย พาเสวยผู้พานท่านเปล่ากว้างใหญ่ แพรว่าผ้าไหม ทินไดโนเสาร์ เมืองกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทยงาม ไทยสวยงามล้ำบ่งามเกินเจ้า ดินดำน้ำสุม จุ่มเจอคำเว้า แม่ลามโพเทาเจอเพิ่นดีดี โอ้ เอาเดี๋ยวจะเขาไปตลาดบ้านเสียวกันครับพี่น้องครับ ไปซื้อเห็ดไปซื้ออ่าหมูสามมิติมาแกงใส่ขี้เหล็กกันนะครับเนาะเอายังติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อโอเคครับพี่น้องครับคุณนาสงกรานต์ครับเพิ่นใส่เสื้อสงกรานต์มาแล้ว <laughs> โอเคครับผมเทศกาลสงกรานต์กำลังย่างเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องกลับมาบ้านยังมาเที่ยวชมหมองนี้ก็ได้นะครับเด้อยินดีต้อนรับครับเข้ามาหานายฮ้อยพาจวดสักก่อนก็ได้ครับโอเคครับโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ